ก่อนอื่นทำไมสหรัฐต้องแบน TikTok เหตุผลคือเรื่องความมั่นคง นักการเมืองอเมริกันอ้างว่า ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok เชื่อมโยงกับรัฐบาลจีน และกำลังเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้อเมริกัน 170 ล้านคน มันถึงเป็นภัยความมั่นคงระดับชาติ แล้วสหรัฐจะแบนแอปนี้ยังไง วิธีที่มีแนวโน้มมากที่สุดคือการสั่งให้ Play Store หรือว่า App Store ลบแอปนี้ออกจากการดาวน์โหลดทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถดาวน์โหลดได้อีก แล้วเหล่าอินฟลูอเมริกันล่ะ ถ้ามีแอปอยู่ในเครื่องแล้วก็ยังสามารถเล่นได้ แต่หลังจากนี้พวกเขาจะไม่สามารถอัปเดตแอปได้อีกทำให้นานวันไปแอปเหล่านี้ก็จะติดบั๊กและเล่นไม่ได้ในที่สุด แล้วแอปจะถูกแบนจริงไหม การแบนอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ หากศาลฎีกายอมรับการอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายจากไบแดน ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เองก็บอกว่าเขาเตรียมจะสั่งให้เลื่อนการแบน TikTok ออกไป เพื่อหาทางออกทางการเมืองแทน แต่ตอนนี้ TikToker อเมริกันก็ลี้ภัยไปยังแอปอื่นกันแล้ว อาทิเช่น Red Note หรือเสี่ยวหงซู ซึ่งมียอดดาวน์โหลดเพิ่มมากขึ้นถึง 200%และอีกแอปก็คือ Lemon 8 ยอดดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นกว่า 190%ด้วย แต่ทั้งสองแอปก็เป็นแอปจากจีน ที่มีความเป็นจีนยิ่งกว่า TikTok เสียอีก สหรัฐไม่ใช่ประเทศแรกที่จะแบน TikTok เพราะมีอีกหลายประเทศ เช่น เนปาลและคาซัคสถานที่ก็ประกาศแบนแอปนี้แล้ว หรือเพื่อนบ้านของจีนอย่างอินเดียก็ประกาศแบนแอปนี้ในปี 2020